พาผู้บ่าวมาลองกินแจ่วบองค่ะ
อันนี้ครับอร่อยมากปกติเซียเข้าไม่ถึงปลาร้านะเข้าไม่ถึงจริงๆแล้ว
อืม แซ่บ
โชว์โชว์แพ็คเกจิ้งหน่อยนี่
นี่แจ่วบองยายแดง
นี่นะครับ เขาบอกว่าไม่เผ็ดอย่าซื้อนะครับ
อืม
ไม่กินเผ็ดอย่าซื้อ
ไม่ ไม่ชวนลูกค้านี่ผมกิน
ขายให้คนกินเผ็ดเท่านั้น
ผมไม่กินปลาร้านะครับผมไม่กินปลาร้านะครับเนี่ยพอจะปั้นมันไม่สวยเนี่ยดูดู
อืม
ดูครับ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 
โอ้
อืม
อืม
โอ้โ
อืม
โอ้
ห
อืม
เบิงเบิงเหงือแล้ว
แซ่บอีหลี
ได้ไหม
อืม
คำแรกเดี๋ยวผมสร้างภาพคำสองครับ
โอ้โหเขากินมาหลายคำแล้วนะทุกคน
โอ้ ใช่
คำสองเนี่ยดู
โอ้โห
ดู
นุชยังว่ากล้ากินขนาดนี้
ดู ดู
อืม
อ่า อืม
โอ้ my god
อืม
โอ้ไม่กอดช็อตแม่เจ๊
อร่อยมาก
ขอบคุณอะไรค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากอุดหนุนเขาด้วยครับ
อืม
ผมชอบนี่มากเลย
นี
ชอบผมช่อบจริงๆนะ
เพิ่นมักแจวบ่องเฮาค่ะ
อร่อย
อืม
แจวบ่องย่ายแดง
ยังยังเข้าถึงปลาน้ำปลาร้าไม่ได้แต่ว่าเนื้อปลาร้าเข้าถึงได้เฉย
ฮะ
โหอันจริงๆอันนี้ลึกกว่านะ
จริงๆมันต้องเข้าถึงน้ำก่อนนะ
ไม่อันเนี้ยผมชอบมากอันเนี้ยผมยังเข้าไม่ถึง
อืมบออันนี้ตำบ่แซ่บซื่อๆ
อืม แม่ม
แบบจริงๆมันเพราะอันนี้อร่อยมาก
เอ้
เนี่ย ข้าวข้าว
แจ่วบองย่ายแดง
มาค่ะ แจ่วบองยายแดง
อย่าเอาเล็บไปคุยเด้อ
ทำเรื่องมากเอาสิพกกลับบ้านไปกินคือจังอีพิชาติ
เป็นตาฮอใส่เล็บใส่ให้
อืมเป็นพอใส่เล็บเนี่ย แบบเห็นข้าวหมูคุณซี่เก้เลยก็ บกล้าอีหลี
น้อยนาบ่ได้เด้เจ้าน้อยนาบ่ได้
โอ้
อีบ่
ผู้ใดแพ้ผู้นั้นกินข้ามแบบแจ่วหลายๆครั้งเดียว
เรียนเจ้าของ
อะไรแปลว่าอะไรอ่ะ
เรียนเจ้าของมาอยากกินเป็นโม่สัน
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
คำเขาบ่ต้องแย่ก็ได้นี่สิกินให้เบิ่งว่าแบบว่าเขาเป็น
อืม
ได้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นักกินเผ็ด
อย่างนั้นแหละ
อืม
อย่างนั้นแหละครับนุช
บ่น่าเล่นเจ้าของเลยวะ
เดี๋ยวก็ให้เรา
อร่อย
อืม
มา
อร่อย
ได้ไกลแล้วมั้ย
ดี
คุยก่อน
อร่อย
จริงๆที่มันแบบว่า ได้แบบเนี้ยเพราะมันตำมือ เข้าไปเลยแบบว่าพัน
ผมยัง
อื
ผมยังผมยังไม่ไหวเลยเนี่ยอร่อยอร่อยครับอร่อยครับเนี่ยนี่นี่อาบเลยครับอาบ
ม อืม เจ้ากับโพด
อืม
อืม
อืม โอ้โหอย่าให้มันเหลือ
อืมปล่อยยังอาย
อืม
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 อืม ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไม่ไม่กินเผ็ดไม่ต้องมาซื้อครับไม่กินเผ็ดไม่ต้องซื้อ
ใช่ถูกต้อง สำหรับคนจริงเท่านั้น
แม่มผู้ใดอ่อนก็บ่ต้องกิน
แล้วก็มีสูตรเดียวแมนมีสูตรเทสสูตรเดียว
โอ้
A few moments later.
เออ เออ ดูเหงื่อ
ของแท้
โอ้
ของแท้ของแท้
โอ้โอ้ โอ้อืม อ่า
ผู้ใดอยากสั่งก็สั่งในเพจเลยค่ะแจ่วบองเลยที่พักดี มีสูตรเดียวสูตรดิบสูตรซุกบ่มี เป็นแจ่วบองอินดี้ผู้ใดอยากขอเผ็ดหน่อยเผ็ดกลางบ่ขายค่ะ
เนื้อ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 
ขายให้เผ็ดสุดอย่างนี้ ว้า เป็นไง
เผ็ด
เผ็ดจริง
เผ็ดแต่อร่อย น่าจะคุ้มน่าจะคุ้ม
แต่ถามว่าเผ็ดจริงไหมทุกคนมันเผ็ดมากเลยนะไม่คิดว่า ซี เค จะกินได้อ่ะ
ขนาดพี่อุ้มยังเผ็ดอ่ะดูดิ
เออ
โอ้สายอีสานของแท้